โตเดียวโคโลเลย
โอ้ยบ่
ลืมบอกได้จั่งใดก็งึดอยู่
บ่มีไผได้บ่ครับตัวนี้
บ่มีไผได้จักคน
ป๊าด
ลืมบอก
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมพา เอฟ ซี มาตามแนวทางของลับมุกดาหารนะครับผมมื้อนี้ก็มาถึงบ้านพึงซองของลับมุกดาหารเลยนะครับผมอารุณด้วยกันนะครับ วันนี้ลับมุกดาหารนัดปล่อยชุดสามตัวนะครับผมหลังจากที่เข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดนะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปครับผมตามแอดไปรับชมรับฟังแนวทางของลับมุกดาหารชุดโค้งสุดท้ายได้เลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีเจนงนะครับหรือว่าลับมุกดาหารนะครับมื้อนี้มาตามสามตัวนะครับ
จ้า จ้าชุดสามตัว
ชุดนี้จะมีเพิ่มมีเปลี่ยนบ่ครับหลังจากที่ปล่อยชุดนี้ไป
บ่จ้ะ บ่มีเพิ่มบ่มีเปลี่ยน
ครับผม
ชุดให้ปุ๊บก็คือจั่งซุงวดที่ผ่านมาก็คือให้แล้ว
ครับ
ไปตามเลยจนฮอดมื้อออก ไปนอนก่ายหน้าผากพิจารณาเบิ่งโลด
อ๋อครับผม ถ้าถ้าเอาเงินอย่างเดียว
จ้า ถ้าเอาเงิน
จักงวดแล้วครับผมเนี่ย
เข้ากระเป๋าโลด สิบเอ็ดงวด
สิบเอ็ดงวด
จ้า งวดนี้งวดที่สิบส้องคันเข้า
โอ สิบสองนะครับผมงวดนี้
สิเฮ็ดจักร้อยงวดนี่
ป๊าดสิตัว
อือสิได้บ่
คนจนก็สิรวยพุ่นละวัน
สิขอเพิ่นจักร้อยงวดพู้นล่ะ
ร้อยงวด
จ้า
นะครับผมสำหรับชุดสองตัวก็ปล่อยแล้วเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ชุดสามตัวได้ยินว่าได้มาใหม่ๆเลยบ่ครับนี่
ได้มาใหม่ใหม่ อั่น สองทุ่ม สองทุ่มกว่ากว่าเอื้อยเลาส่งมาจ้ะ
สองทุ่มเมื่อคืน อ๋อ
ก็มาเว้าความฝันให้ฟัง
ครับ ครับอ๋อมีฝันพร้อมบ่ครับ
แม่น เอื้อยเลาฝัน แต่ว่าเลาบ่ตีเป็นตัวเลขเดะ
ขอ
เลาให้มาท่ารอเอานำอาจารย์ลับมุกดาหารโลดเลาว่า
อืม ครับ
จ้าเพราะ
ขอฟังความฝันนำจักหน่อยนะครับผม
อั่น ความฝันของเลานั่น เลาก็บ่ได้ฝันยาวดอกเลาว่า
ครับ
เลาฝันว่าคือจั่งมีผู้ชายนั่นแหมพาเพิ่นเข้าไป เพิ่นว่าเป็นปู่พญานาคแปลงกายมาจั่งซี้นะ
ครับ
พา พาเลาเข้าไปใต้เมียงบาดาลว่าซั้น
ครับ
ในใต้เมียงบาดาลนั่นน่ะเป็นถ้ำอีกเทื่อหนึ่งว่าซั้น
อืม
พาเข้าไปแล้วกว้างหลายว่าซั้น งามหม้องเพิ่นอยู่น่ะ
ครับ
จ้า เลาก็ว่าเลาฝันดีอยู่แบบนี้ว่าซั้น เป็นตาคืออยู่ดอกงวดนี้เลาว่า
ฝันดีครับฝันเห็นงูเห็นพญานาคนี่มักสิได้โชคตัว
จ้า จ้า แล้วก็เลาว่าเลข เลข อั่น ปู่ลับมุกดาหารที่ให้มานี่ หมายถึงว่าเลาฝันนี่เลขเก้า เลขเก้าที่ปู่ให้มานี่ก็ตรงกับความฝันเพิ่น เพราะว่านาคอิหยังสิเกี่ยวกับเก้าจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ครับผม
จ้ะ เลาว่านะ เลาก็ว่าเลามั่นใจหลายเติบอยู่สำหรับเลขชุดนี้ของอาจารย์ลับมุกดาหาร
ครับ
จ้ะ
อาจารย์นี่คือเป็น เป็นพระบ่ครับผม
เพิ่นเป็นพระจ้ะ
อ๋อครับผม
เพิ่นอยู่ที่พักสงฆ์ บ่แม่นวัดน่ะแหม
ครับ
จ้ะ แล้วก็เพิ่นไปนั่งสมาธิเอาในป่า
ครับ
จ้ะ
แปลว่าภูมิเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะครับเนาะ เพิ่นค่อยให้
ก็ ก็ตามศรัทธาเราค่ะ อยากช่วยเพิ่นก็ได้
ครับ
อยากเฮ็ดอยากสร้าง คัน คันได้โชคได้ลาภ มีโชคมีลาภอยากมาช่วยเพิ่นก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้อง แต่ว่าเพิ่นแค่บ่ บ่บอกหม้องอยู่หม้องนี้นี่ล่ะมันยากเลาว่า
อืมครับ
คันบอกหม้องก็สิบ่บอกเลขแหล้วเลาว่าจั่งซี้
คันบอกหม้องบอกเบอร์บอกหม้องอยู่นี่สิ
จ้ะ ให้ผ่านเจ๊นงว่าซั้นว่า
ครับ ก็สิอยู่ลำบากเนาะ เพิ่นเป็นพระ
จ้ะอยู่ลำบาก เลาก็สิบ่มีสมาธิเอา
เดี๋ยว
ก็สิรับสายอยู่เบิดมื้อหั้นนะ
รับสายหมดมื้อย้านแต่เพิ่นได้ปลิวอีกหั้นล่ะครับคันบอกไป
<laughs> จ้ะ ย้านแต่จีวรบินน่ะนะ <laughs>
<laughs> ย้านจีวรบินอีก เอาจั่งซี้ล่ะครับผม มันค่อย
จ้ะ
ได้โดนโดน
จ้ะ
ครับ
อันนี้ก็เข้ามาสิบเอ็ดงวดแล้ว
ครับ
คันว่าเข้าต่อกันก็สิบาปเนาะ ก็มีงวดหนึ่งที่บางวดอยู่
ครับ ครับ
งวดบาน่ะก็บ่เข้าจักงวดดอก โอ้ บ่เข้าจัก อั่นโตเลยจ้า
บ่เข้าจักตัวอืมครับ
บ่เข้าจักโตเลย แล้วก็มาเข้าใหม่ พอเริ่มมาเข้าใหม่ก็เข้ามาสามตัว เข้าสามตัวแล้วก็เข้าสองตัว แต่ว่าสิเป็นสองตัวที่บ่ได้เน้น
ครับ
แต่ว่าหั้นสิเป็นตัวตรงอยู่ ออกตัวตรงตรงบ่ได้กลับนั่นนะ แล้วก็งวดว่างหั้นนี่ก็ออกตัวตรงบ่ได้กลับ
อืม
แต่ว่าหั้นเป็นตัวรองจั่งซี้แหมจ้ะ
ส่วนมากนี่ออกตรง
ออกตัวตรง
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวรองที่เพิ่นบ่ได้วงกลมไว้หั้นนะ
อืมครับผม
แล้วก็เลขเพิ่นนี่คันสังเกตดีดีสิมาเป็นชุดบนค่ะ ออก ออกแต่บนเดะส่วนหลายสังเกตเบิ่ง
อืม
จ้ะ
คันแม่นเพิ่นออกแต่บน
บ่มาสองตัวก็มาสามตัวแม่นจ้ะ
ออกแต่บนเราหลักร้อย คันนั้นเราก็รูดเอาแต่แต่ศูนย์ฮอดเก้าโลดเป็นหยัง
แม่น คือจั่ง อั่น งวดว่างหั้นนี่ ให้ไปตัว ตัวรองนี่ให้ไปสี่ห้าหกแม่นบ่
อืม
บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอาไป เอาไป อั่น ไล่หลักร้อยเอาน่ะแหม
ครับ
หลักร้อยจากหนึ่งถึงสี่ว่าซั้นเพิ่นว่านะเพิ่นก็ได้สามตัวตรงเลยแหมจ้ะ
ครับ อืม เพิ่น เพิ่นเล่นเป็น
เพิ่นเล่นเป็น เพิ่นได้สี่สิบบาท สี่สิบบาทก็เหมือนบ่แม่นสามหมื่นพู้นบ่ หรือจักหมื่นบุ ก็ประมาณนี้ล่ะมั้ง
ครับ
จ้ะ เพิ่นถูกนำ เพิ่นก็โอนมาทำบุญนำอยู่ดอก ให้พันหนึ่ง
ครับอ๋อ
จ้า
โมทนาบุญนำนะครับผม
<laughs> จ้า
งวดนี้ก็ให้ได้หลาย
จ้า ให้ก็เฉลี่ยเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำเนาะ
ๆ ครับ
ผู้ อั่น เพิ่นเอามาจั่งซี้นะจ้ะ
อืม สำหรับสองตัวสองตัวต่องวดนี้ได้ตัวใดครับผมสองตัว
สองตัวต่องวดนี่เพิ่นให้มาตั้งแต่ต่องวดก็คือมีสองสาม สามหก สามเก้าจะเป็นเลขจะเป็นเลขติดสามเนาะ
อืมครับผม
จ้ะสองสาม สามหก สามเก้าแต่ว่าเน้นเพิ่นเน้นให้น่ะเน้นสามเก้า
ครับ ครับ
เออมื้อนี้ลืมบอกว่า อันชุดสามตัวที่เพิ่นให้มาน่ะลืมว่าวิ่งแปดเออ
อืม
ลืม
นั่น
จ้า
บอกว่าลืมบอกเลขวิ่ง
มีคนได้ไปบัดทีนี้
บ่
อ้าวบ่ทันได้มีคนได้เลยตัวนี้
แอดขาได้ก่อนที่วันนี้
อ้าวเอาเอา
เออลืมลงวิ่งแปด
เอาเอาลงเอาปากกามาปากกาอืมเนาะ
พ่อ
วิ่งแปด
วิ่งแปดเด้อครับเด้อนั่น
วิ่งแปด วิ่งแปดบน
ผู้ใดลงคลิปไปแล้วกลับมาลงใหม่เด้อบัดทีนี้บ่ทันได้ได้นำหมู่
ใส่ใส่เลยอันนี้ขึ้นหลาย
เขียนตัวเดียวแล้วก็วงกลมไว้เลยครับโอ้ยได้ใหม่ๆสดๆเลยบัดทีนี้เอาเอาแต่คิดพ้อเพิ่นว่า พิเศษกว่าหมู่
เออคือคือพ่อว่า
เอา
ตอนนั้นน้องบอกว่าจะปล่อยสามตัวมันบ่
ครับสะ
ปล่อยสามตัวเราสิให้เลขอันเลขวิ่งสิมาสามพร้อมสามตัว
ครับ
ลืมว่าวิ่งแปดตัวล่ะ
ก็ลืมบอกหมู่ไปเลยบัดนี้
ลืมบอกหมู่ไปเลยแม่จ้าเพิ่นมาเบิดทุซองแล้วเด้
ครับ
เอาเพิ่นคือให้แอดกาผู้เดียวบ่
นั่นเพิ่นก็สิว่าเด้อบัดทีนี้แอดการ์มาสุดท้ายบัดได้พิเศษกว่าหมู่บัดนี้
เอา
ได้ตัวเดียวโคโล
จ้า
อืม
เขียนวิ่งนำอยู่บ่
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวบอกบอกในคลิปเอา
จ้า
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็ให้มาแบบนี้
ครับ ครับ วิ่งแปด
จ้า
นะครับ ขอขอเบิ่งตัวเลขแนวทางนะ
เอื้อยเราก็เอื้อยเราไปถามเราว่าเราไปถามอันอาจารย์เนาะ
ครับ
อันอาจารย์ว่าซั่นงวดนี้ได้ตัวใดเจ้าค่ะว่าซั่นอันเราว่ากะตัวนี้ล่ะพากันเอาให้เป็นแน่ว่าซั่น
ครับ
งวดว่างหันให้ไปก็ไปตัดทิ่มตัดออกว่ามันออกแล้วมันจม
อืมจ้า
อืมครับผม
จ้าเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ประกันเอาให้เป็น
เลยว่าเจ้าค่ะก็บ่รู้เนาะก็ว่ามันออกแล้ว
มีโตเก่าบ่ล่ะอยู่ในนี้บัด
บ่
มีแต่โตใหม่เนาะครับ
มีแต่ตัวใหม่
อืม เอาครับผม
จ้า
อ่าขอดูความแล้วครับผม
พร้อมแล้วไปเนาะจ้ะ จ้าอยากบอกแล้วเด้นี่ให้ไปหาดึงไว้เดี๋ยวสิดึงลอตเตอรี่บ่ทันหรือว่าไปซุ่มเอาโลด
ครับ ไปซุ่มเอาเลยนะครับผม
จ้า
สำหรับชุด
ชุดสามตัวจัดหนัก
สามตัว นะครับ จัดหนักจัดเต็ม
ชุด ชุดสามตัวค่อยรวยไวเพิ่นว่า
ครับ แปดสองหก
จ้า
แปดสองเก้า
แม่นจ้ะวิ่งแปดเด้อ
วิ่งแปด
วิ่งแปดบนจ้ะ
ครับผม ด้านล่างนี่เป็นความฝันนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ สี่ห้าศูนย์
จ้า อันนี้เป็นฝัน
หกแปด เป็นความฝัน ด้านล่างนี่คือเบอร์โทรนะครับผม
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม แคปไว้เด้อนะครับ
ถูกแล้วค่อยโทรมาก็ได้
ครับ
จ้ะ <laughs> เบิ่งแนวทางในช่อง
ครับ
จ้ะ
แนวทางดูผ่านช่องนะครับผม
แม่นจ้ะจั่งละเอียดเนาะ
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะครับผม
จ้ะ
เสียวให้มันชัดเจนก็คือเบิ่งจากทางช่องดีกว่านะครับสำหรับแนวทางนะครับ ขอบคุณครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม
ค่ะ จ้า ค่ะ
ขอบคุณครับผม ครับผมสำหรับแนวทางนะครับของลับมุกดาหารนะครับผมได้มาแล้วนะครับผม เอฟ ซี ก็พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมชอบจัดขัดผ่านนะครับหลังจากที่เข้ามาสิบเอ็ดงวด งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนะครับผมผมมาพา เอฟ ซี มาตามถึงบ้าน ของเจนงนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ